ใช่นะเดี๋ยวจูเลียงมารับเราอ่ะ
ส้มตำ
เนาะมันก็ไม่ได้กลับเลย
มาเขาก็กลับเลยเพราะว่าหนัก
เอาไปไปกลับไป
มีแป้งมีบาน่า
โอเคโอเคไป
จริงๆนะแต่พ่อ
พ่อเดี๋ยวเดินกลับมา
พ่อเจ็บขา
ไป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 เดินเดินเดิน ไหนๆมันออกมาแล้วขี้เกียจไป
โอเคใช่
ไป
โอเค
<coughs> โอ้เด็กชิ้นละ5 บาท
บางอะไรไม่รู้
อันนี้มีทอดชีสขายด้วยโอ้เข้าท่าเลย ทอดชีส อ้าว
เอาไม้จุดไก่เอา ไม้หนึ่งเนาะ
เอาไม้หนึ่งซื้อให้แมวพอแล้ว
วันนั้นเราไป
เออซื้อ
ไม่เขาบอกว่าห้ามให้แมวกินก่อนเดินทางเท่าไหร่คะ
ไม้ละ10ค่ะ เอาไม้เดียวพอเอาเหลือสอง
ไม้เดียวพอแล้ว
แล้วว่าเธอจะเอาคืนด้วย
ไม่เอาไม่เอา มีของกินแล้ว
แมว
หยิบแกงส้มไป อ๋ออยากแกงส้มไปนะกุ้งซื้อกุ้งมาแล้วนะเนี่ย
ไปขาย
ให้แมวนี่ให้แมวนี่ให้แมวนะเนี่ย ไป โอ้เธอดู ดู ปูม้า ใหญ่จังเลยนะ เนี่ยคืบใหญ่กว่าคืบอีกนะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย อันนี้ขายทอดมัน <coughs> อันนี้ขายมะม่วง อ๋อ ไหนไหนไหนจะดูดิเดี๋ยวดูคนละครึ่งคนละครึ่ง บางทีมันมีอะไรของที่ป๊าป๊าชอบ เออเอาโค้กไปสักขวดหนึ่งเนาะ เว้ย
กูว่าออกอิสโคล่ามีไหมอี
ไหน
เอสโคล่ามีไหม ไม่มี
ไม่มี เอาขวดไหน ขวดใหญ่เหรอ โอเค เอาคนละครึ่งเออได้แล้ว นี่คนละครึ่ง32เหลือ10 16เหรอ โอเค นะครับ มันจะหกนั่น
เดี๋ยวจูเลียงตามเราทีนั้นส้มตำ
โอเค
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
คนละครึ่ง
เรียบร้อยไป ใส่ถุงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าอุ้มมานะ
อุ้มเอาเหรอเอออุ้มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ได้ไป อ้าว โอ้ดีเนาะคนละครึ่งได้ประหยัดไปเยอะเลย
โอ้ยขายดีจะตาย
โอ้
จะไปดูเอาม่วงยายก่อน แต่ว่าเหล้าไม่ได้นะเบียร์เหล้าก็ไม่ให้
อ่า ของกิน
เขาถ่ายวิดีโอแม่จะไปบอกว่ามันม่วงไม่อร่อย
โอ้โห โอ้อันนี้หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว
ซื้อมะม่วง2 ลูก20ยายเลือกให้อีกลูกหนึ่งกินไม่ได้ มันนะ มันช้ำแล้วมันแหละมัน เสียอะไรหัวมัน
เพียงแต่มาบอกให้เฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่มันจะมาบอก
ค่ะ เดี๋ยววันหลังใช้ให้
โอเค
ไม่ก็ไม่ได้ดูไงไปบ้านมาดู
อันนี้ สวยๆเลย
20ก็จ่ายคนละครึ่งได้ด้วย
นี่ก็20เอาไปดูข้างในนะ เอาไปเดี๋ยวดูเรียงมาไม่ทันนะไป
ไม่เดี๋ยวยูยังอยู่ตรงนี้
อ่า
อาจจะไปเลย
โอ้เข้าไปดูก่อนคนละ20นะ คนละครึ่งคนละครึ่ง
กระดาษที่บ้านตัวในห้องก็มีไหม
เข้ามาดูหน่อย
เห็นว่าพูดแล้วเขายังไม่ได้กิน เขาก็ไม่ได้กินเงินแม่
เขาบอกวันหลังแทนที่จะวันนี้สิ ทำไมต้องวันหลัง <laughs> ตลกดี อันนี้ คนละครึ่งก็เลยแบบว่ามันครึ่งราคา <coughs> เราจะมาดูดิ มีอะไรที่น่าซื้อซะหน่อย นี่เซรินดูเซนี่ก็น่ารักนี่เห็นไหม แต่มีแล้วนี่นี่
อ๋อใช่
<laughs> น่ารักดี นี่ผงซักฟอกอะไรไม่เอาเหรอลูก เนี่ยผงซักฟอกมีแล้ว
เรามีแล้วเรามี
โอ้ ดี
เอานี่ไหมแปรงล้างหน้าไม่มีขัน
โอ้มันใหญ่เกินเล็กกว่านี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี20 บาทเลย
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็ไปบ้านเราละบ้านเราก็มี
บ้านเราก็มีแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาหาลูกมัน
เออเชื่อ <coughs> อืมอืมอืม โอเค โอ้มาแล้วเหรอไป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 งั้นไป ไปไปไป อืม ไป
สี่รายการ
อืม
ซื้อไหมล่ะกระดาษดูน้ำมัน มีเหรอ ก็มี เดี๋ยวที่นี่เคยลองดู ขอบคุณค่ะ
โอ้ ก็ดีเนาะ ได้ ลดครึ่งราคา <coughs> ไหนร้านไหน <coughs> อันนี้ก็มีน้ำเต้าหู้ โอ้ โอ้เป็นอะไรที่พลุกพล่านเยอะคนเยอะจัง อันนี้เราจะมาซื้ออะไรเนี่ย อ๋อนี่โรตี อันนี้เขาขายโรตี อันนี้ขายอะไร มาซื้ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรส้มตำ
นี่ว่าเจ้านี่เหรอ เราจูยังมารถมันจอดไหนกันเนี่ยวะ อันนี้ก็ไส้กรอก ไส้กรอก เจ้านี้มั้งเนี่ย เราจะมานั่งรอตรงนี้ โอเค นะครับไปรออยู่ตรงโน้นแหละคือส้มตำเจ้านี้ เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง เจ้านี่เหรอ เอาทำไมซื้อตรงนั้นแล้วทำไมซื้อตรงนี้อีกอะ
แต่ว่าที่นี่อร่อยกว่า
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อตรงนี้เลยทีเดียว
อันนี้มันมีซุปหน่อไม้
ว่าเมื่อกี้มาม่าอยากซื้ออย่างอื่น
โอเค
ซุปหน่อไม้แล้วก็อะไรเขาขายนี่ไงเขาขายยำปลาหมึกด้วยนะ
อ่า ใช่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 
เอาแม่ยำปลาหมึกไหม
คนละอย่างกันเนี่ย
เอายำปลาหมึกด้วยหอม
อืม อืม
ลาบปลาหมึกค่ะ
เขาทำอะไรนะ
ลาบ
ที่เป็นหมูสับกับมี
ลาบหมู
เออน้ำหมูอร่อยน้ำหมูอร่อยด้วยที่นี่
อืม
เอาไหมล่ะ เอาหน่อยไหม
หอมหอมข้าว
แม่กินไหม
ฮะ
แม่กินไหม
คั่ว หอมข้าวคั่ว
แม่จะเอานี่ด้วยยำปลาหมึกด้วย
ก็เอาอะไรก็
อะไรก็เอา
ถืออะไรละ
โอ้โอ้โอ้
วาง
ไม่ต้องถือนี่เพราะว่าเธอนั่นไง
นี่วางนี่เด็ก
อืม
วางเด็ก
ปุ๊บ มันหนักนี่เลย
อาที่ได้
แอบถ่ายแม่ค้าแล้วเนี่ยล้วงสูตรแล้ว ล้วงสูตรลับแล้ว ยังขาดอีกกี่โคกเนี่ย
ก็สองข้าวขาว
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นๆกินของให้อร่อยต้องใจเย็นๆอืมอะไรนั่นน่ะปลาร้าเปล่าครับ
ใช่ค่ะปลาร้า
อ๋อเนี่ยถ้าไม่มีอันนี้มันก็หมดอร่อยแล้วล่ะ
หน้าตาหอม
อืม อืมน้ำตาลปี๊บหน่อยนึง